Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม เติมเกม HONKAI STAR RAIL ในราคาถูกคุ้ม ยิ่งเติม ยิ่งลด เติมเกมในเว็บ เมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับ Richman Coin ไปเลย ใช้แทนส่วนลดในครั้งถัดไป มีบริการเติมเกมแบบผ่อนชำระ นานสูงสุด 10 เดือน พร้อมบริการเติมเกมชั้นนำ บัตรกำนัล และบัตรเติมเกมต่างๆ ให้เลือกเติมอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์ตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกมราคาถูกคุ้มๆ บริการไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้น สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็จะมา reaction แอนิเมชันสั้นเรื่องราวในวังวนของพี่อาเครอนค่ะแอนิเมชันสั้นเนี่ยเราไม่ได้เจอมานานมากๆเลยนะคะจำได้ก็มีพี่จิงหยวนแล้วก็พี่เจ้ายนใช่ไหมคะ เดี๋ยวมารอดูกันนะคะว่า Official เนี่ยทำแอนิเมชันสั้นของพี่อาเครอนเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็มาเริ่มกันเลยค่ะ
The remembrance is no different than the sea. Never gaze upon its surface on a starless night. Waiting for someone?
เฮ้ย คู่นี้เรือแรงมากทุกคน
Then,
Official ก็ คือเล่นเรือไม่หยุดเลยอะ
how about a dance? My gaze has lingered on her for quite a while, and tonight I initiate our first engagement.
เขินน่ะ
A galaxy ranger,
ฉันมองเธอมาตั้งนานแล้ว
as mysterious as the rumors suggest.
และค่ำคืนนี้เราจะใช้เวลาด้วยกัน
A blend of nobility and reticence. Yet, in this nocturnal hunt, the ranger is not the only one who hunts.
ประโยคแบบว่า ตีความหมายแบบกำกวมมาก
At this distance, you're more enchanting than you seem.
เฮ้ยไม่ไหวแล้ว เขิน
Without a doubt, she seeks the Watchmaker's legacy.
เรือแล่นปูดปูด
In this game, everyone lies. But memories do not. Just keeps on getting better, doesn't it? Everyone has a past, and the past shapes the present. Some people hold on to memories, while others are haunted by them, unable to escape. That is why I took action.
I want to know what she is.
ฉันอยากรู้ว่าเธอเป็นคนแบบไหน
Many were drawn to this feast. The IPC, the Garden of Recollection, Fools, the Nameless, and the Annihilation Gang. They should have been present, but Duke Inferno is dead. He and his children won't be attending.
เป็นเนื้อเรื่อง ต่อจาก quest หลัก 2.0 นะคะ
What have you done, beautiful ranger?
เพราะว่าเขาบอกว่าดยุกตาย แล้ว
Excuse me. Are you asking me?
เออ ถึงเทิร์นพี่อาคารอน ดุดันเวอร์ โห แอนิเมชันแบบ ทำถึงน่ากลัว น่ากลัว น่ากลัวอยู่ เหมือนแบบปีศาจอะไรอย่างเงี้ย นกปีศาจ เสือไล่ล่ากวาง หมีไล่ล่ากระต่าย สื่อถึงผู้ถูกล่านะคะ กับผู้ล่า เป็นไง การเต้นรำของฉันน่ะ เธอสู้ฉันไม่ได้หรอก
Who are the Annihilation Gang?
แล้วใครคือกลุ่มผู้กวาดล้าง
My gaze has lingered on her for quite a while,
ฉันเฝ้ามองเธอมาสักพัก
and tonight is our final engagement.
แล้ว ค่ำคืนนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายที่เราได้ใช้เวลาร่วมกัน
Galaxy Ranger, no, I've made a grave mistake.
ฉันทำผิดพลาดครั้งใหญ่
Everyone has a past, but for some, their past is a silent abyss, filled with those who drowned in it.
โอ้ยน่ากลัว ฉากคนแบบตกลงมาแล้วก็มีเลือดนะคะเมื่อกี้
Annihilation Gang. Annihilation Gang.
จะสื่อถึงว่าพี่เขาก็ฆ่าคนมาหลายคนเงี้ยเหรอ พี่อาแครอนอะ
Oh,
ฆ่าคนมาหลาย คน
those guys.
อ๋อพวกนั้นนี่เอง ใครอะ เอ้า ตัดจบแบบละครไทย ให้ไปเล่นเนื้อเรื่องเอาในแพท 2.1 โอเคครับผม รู้เรื่อง <laughs> ทำให้แบบว่าอยากเล่นเนื้อเรื่อง patch 2.1 เร็วมากขึ้นนะคะ ก็อาทิตย์หน้าก็ได้เล่นแล้วค่ะ ก็ขอจบ reaction แต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับแอนิเมชันสั้นนะคะ เดี๋ยวอาจจะมีบันทึกตัวอย่างการเดินทางพันดาวของพี่ Acheron กับ PV นะคะ ซึ่งไม่รู้ว่า Official เนี่ยจะปล่อยมาทั้ง 3 อย่างเลยหรือเปล่า เพราะว่ามีแอนิเมชันสั้นแล้ว ตัวอย่างบันทึกการพันดาว แล้วก็ PV นะคะ ตัวละครนี้ก็จัดหนักจัดเต็มนะคะ มีแอนิเมชันสั้น แอนิเมชันสั้นนี้ก็เป็นการปูเนื้อเรื่องนะคะ ก่อนที่เราจะไปเล่นเนื้อเรื่องต่อใน patch 2.1 ค่ะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิป reaction คลิปหน้านะคะ คอมเมนต์คุยกันได้เหมือนเดิมเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ